สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กิฟค่ะ
ไอซ์ค่ะ วันนี้นะคะไอซ์กับพี่กิฟต์นะคะ มีรถทรง SUV นะคะ ของแบรนด์ BMW นะคะ มานำเสนอให้ค่ะ นั่นคืออะไรคะพี่กิฟต์
จ้าคันนี้นะคะนั่นก็คือ BMW X1 Sdrive 1.8D นั่นเองนะคะเป็นรถปี 2017 มือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยสภาพไม่ต้องพูดถึงค่ะ 99.9% ไปเลย
โอ้ถือว่าเนียบมากๆเลย เรามาต่อกันที่ด้านหน้าค่ะพี่กิฟต์ด้านหน้าของเขาเป็นยังไงบ้างคะพี่
โอ้โหของเขาก็มาพร้อมกับกระจังหน้าไตรคู่ตามสไตล์ BMW แบบนี้นะคะครอบด้วยโครเมียมสีเงินทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น
และไฟของเขาเป็นไฟของอะไรคะพี่
สุดพิเศษนะคะเป็นไฟพิเศษเพราะว่าคันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟหน้า Dynamic Bi-Xenon นั่นเองค่ะ
อ๋อ แล้วก็ยังมาพร้อมด้วย Daytime Running Light อีกต่างหากนะคะ
ภายใต้ฝากระโปรงของเขาเนี่ยก็อัดแน่นด้วยเครื่องยนต์ดีเซลค่ะเป็นเครื่อง Twin Power Turbo 2,000 ซีซีนะคะให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าเลยค่ะ
ถือว่าคุ้มสุดคุ้มนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างของตัวรถกันก่อนนะคะ ยางของเขานะคะ ซีรีส์ยางของเขานะคะ จะเป็น 255 นะคะ เป็นซีรีส์ยางของคำว่าตอบรับกับทรงรถ SUV ได้อย่างดีเลยค่ะ และส่วนล้อนะคะ เป็นล้อแบบ 5 ก้านนะคะ หน้าเงาสี Two Tone คือสีเทานั่นเองค่ะถัดขึ้นมานะคะ เป็นกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวค่ะ พับไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ แล้วตรงนี้มันคืออะไรอะคะพี่กิฟต์ที่มันเป็นขีดๆตรงนี้หนู
อันนี้นะคะเป็นระบบ
ไม่รู้เลย
keyless ของเขานั่นเองนะคะก็คือแค่เราสัมผัสเบาๆตรงนี้นะคะประตูก็จะล็อกอัตโนมัติถ้าเราต้องการเปิดก็แค่ล้วงมือเข้าไปแบบนี้ค่ะ
อ๋อ นี่เปิดแล้
ฟึ
ว
บ
ถือว่าสะดวกมากๆเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะเราสามารถทำแบบนี้ได้ทั้ง4บานเลยนะคะออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายแต่ในขณะที่เราเปิดเราปิดนะคะเราต้องมีกุญแจไว้ใกล้ๆตัวนั่นเองค่ะ
เรามาต่อกันที่ body ด้านหลังเลยค่ะพี่กิฟต์ body ด้านหลังของเขานะคะ กล้องมองภาพขณะถอยจอดนะคะ ระดับ Full HD กันเลยทีเดียวค่ะพี่ค่ะถัดลงมานะคะ ยังมี Parking Sensor มาให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ แล้วฝาท้ายของคันนี้ค่ะพิเศษมากๆค่ะพี่ เป็นแบบ เตะเปิด หรือว่าใช้รีโมทเปิดก็ได้ งั้นวันนี้เดี๋ยวใช้รีโมทเปิดก่อนแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเรามากยิ่งขึ้นนะคะสามารถ control จากรีโมทตรงนี้ได้เลยหรือภายในตัวรถก็ได้ค่ะแน่น
นี่เลย
โอ้โหบอกเลยว่าเป็นรถ SUV ขนาดกำลังดีมากๆเลยนะคะเราสามารถวางกระเป๋าใบใหญ่ๆหรือสัมภาระเพิ่มเติมได้เยอะแยะมากมายแล้วก็มีที่คั่นสัมภาระให้กับเราด้วยนะคะเบาะแถวที่2เรายังสามารถพับลงไปได้ค่ะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนั่นเองค่ะ
เรามาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะพี่กิฟต์ด้านหน้าเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห บอกเลยนะคะว่าหรูหราพรีเมียมมาก ๆ เลย BM นะคะ ออกแบบมาไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง ถ้าคนไหนได้มานั่งสัมผัสแบบเราแบบนี้บอกเลยว่าต้องหลงรักหลงชอบ อยากเป็นเจ้าของกันทุกคนแน่นอนค่ะ อย่างภายในของเขานะคะ ก็มาพร้อมนี้เลยค่ะ อย่างเบาะที่พวกเรานั่งนะ มาพร้อมกับปีกอกกระชับแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีมอคค่าเป็นเบาะหนังทั้งคัน หน้าสัมผัสก็มาพร้อมกับรูระบายอากาศแบบนี้เลยจ้า ฝั่งคนขับนะคะ มาพร้อมกับ memory ได้ 2 ระดับด้วยกันนะ นั่งแล้วรู้สึกเป็นยังไงคะ
สบายมากเลยนั่งรู้สึกนุ่มแล้วก็ไม่รู้สึกแบบทำให้เมื่อยเลยนะพี่ดีเลยดีเลย
เพราะว่าออกแบบให้เข้ากับสรีระของเรานั่นเองค่ะ อย่างด้านหน้าของกิฟนะคะ ก็มาพร้อมกับนี้เลยพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังสามก้านแบบสปอร์ต แล้วก็ฝั่งซ้ายมือของกิฟนะคะ มาพร้อมกับระบบ Cruise Control นั่นเอง เป็นระบบควบคุมความเร็ว เวลาเดินทางต่างจังหวัดไกลๆแบบนี้นะคะลดการเมื่อยล้าได้ดี และที่สำคัญรู้ไหมคะว่าการประหยัดของเขาเนี่ยได้ถึง 19 กิโลลิตรเลยนะคะ
โอ้ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะคะเนี่ย
โอ้โห บอกเลยว่าคันนี้สุดยอดจริงๆค่ะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอของเขานะคะ ไมล์แค่แสนโลเองนะคะ
หน้าจอนี่เป็นหน้าจอแบบไหนคะพี่
อันนี้เป็นหน้าจอแบบลอยตัวนะคะ เป็นหน้าจอ iDrive เราสามารถ control จากปุ่มต่างๆ
อืม
ตรงนี้ได้นะคะ เป็นเมนูทางลัดให้กับเราไม่ว่าจะเป็นเมนู Radio Media แล้วก็ Navigator ตรงนี้ได้ด้วย เป็นแบบ Real Time เลยนะคะ Navigator ของเขาเนี่ย ไม่ว่าเราจะขึ้นเหนือล่องใต้ไม่ต้องมัวมาดูโทรศัพท์ดูจ้า
อืม
เข้าไปตั้งค่าหรือว่า แจ้งตรงนี้ได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการไปที่ไหนหรืออะไรยังไงนะคะ
อืมตัวเมาส์ยังใช้งานได้ดีอยู่เลยนะคะพี่แบบขยับได้ดีโอ้นี่หน้าจอดีมาก
โอ้โห ใช่ค่ะ เห็นไหม จะเอาขยายหรือว่าย่อลงมาก็สามารถทำได้
ชัดเจนชัดเจนค่ะพี่
ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของแอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์ Dual Zone นะคะ เราสามารถเลือกฝั่งได้นะคะ ว่าฝั่งไหนต้องการร้อนฝั่งไหนต้องการเย็นนะคะ ปุ่มออกแบบมาใหญ่มากๆเลยนี่
แยกกันเลยแบบว่าไม่ต้องแบบมายั่งแย่งกันว่าเฮ้ยเธอปรับให้ฉันหน่อยตรงนี้ฉันร้อนอะไรเงี้ยคือเราปรับด้วยตัวเองได้เลยโอ้ดีดี
ใช่ เพราะว่าเราไปด้วยกัน ฉะนั้นอะไรที่เราแบ่งปันกันหรือว่าช่วยเหลือ หรือว่าเราต้องการที่แบบว่าอ่ะเราชอบไม่เหมือนกันแต่ว่าเรานั่งอยู่คันเดียวกัน
อ่าใช่แล้วก็เรียบร้อยทำเองทำเองเธออยากทำเธอทำเองเลยของเธอก็มีใช่ไหม
ใช่
โอเคพี่ดีดีดีเลย
จ้ะ ค่ะแล้วก็ถัดกันลงมานะคะ ก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้8 speed Steptronic แบบสปอร์ตนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับนี้เลยจ้า ปุ่มการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตหรือ Eco Pro ก็ได้นะคะ ถ้าต้องการประหยัดเรื่อยๆ สบายๆ ไม่ต้องใช้ความเร็วความแรงก็ Eco Pro ได้เลย แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามต้องการแซงต้องการใช้ความเร็ว ถนนโล่งๆฉันอยากจะเป็นนักแข่งกดไปเลยจ้าสปอร์ตตรงนี้
นี่เลยพุ่งไปไปเลย
ใช่แล้วล่ะค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าคันนี้นะ คนไหนได้ไปคุ้มสุดคุ้มไม่ว่าจะเป็นสภาพภายนอกภายในคือเอี่ยมมากๆนั่นเอง
คุ้มสุดคุ้ม เยี่ยมมาก
มาค่ะต่อกันแถวที่2นะคะ ด้านหลังของเขาก็มาพร้อมกับเบาะหนังสีมอคค่าเหมือนเดิมนะคะ นั่งสบายมากๆ แล้วก็นั่ง3คนก็ได้นะคะ ด้านหลัง ถ้าบ้านไหนมีเด็กนะคะ ยังมีจุดยึดเบาะเด็ก ISOFIX ให้กับเรา2ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ตรงกลางตรงนี้เราสามารถดึงออกมาใช้งานเพื่อเท้าแขนได้ค่ะ ฟึบโอ้โห สภาพหนังของเขายังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยนะคะ เปิดขึ้นมาอย่างนี้ได้เลย เพื่อวางของสัมภาระเพิ่มเติมตรงนี้เป็นตำแหน่งของการวางแก้วนะคะ ในเรื่องของพลาสติกอะไหล่ของเขานะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยเห็นไหมคะยางยึดเกาะเนี่ยยังไม่มีการขาดฉีกขาดแต่อย่างใดอยู่ในสภาพที่ดีปึ๊บถ้าเราไม่ต้องการใช้ก็กดขึ้นไปแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของหัวหมอนของเขาคือออกแบบมาเป็นตัว L นะคะ เราสามารถแบบว่า เป็นที่รองต้นคอแบบนี้ให้กับเราได้ เวลาเรานั่งแบบเต็มๆหรือนั่งเดินทางไกลๆแบบนี้ลดการเมื่อยล้าได้ดีค่ะนี่เห็นไหมคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะ รถคันใหญ่คันกว้างแบบนี้ด้านหลังจะร้อนไหมไม่ร้อนค่ะ เพราะเรายังมีแอร์ตอนหลังให้กับท่านอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ปรับขึ้นปรับลง ปรับซ้ายไปขวาคือทุกอย่างได้หมดเลยนะสำหรับคันนี้การออกแบบมาคือดีมากๆค่ะ
BMW X1 คันนี้มีระบบ DSC เป็นระบบควบคุมการทรงตัวขณะขับขี่ เป็นตัวช่วยของ BMW ในยามถนนลื่น หน้าฝน ไม่ว่ารถจะพร้อมแค่ไหน ความลื่นของถนนก็สามารถสร้างความลำบากให้กับคนขับได้เสมอ แต่ด้วยระบบ DSC ระบบควบคุมการทรงตัวที่ติดมากับรถ BMW จะคอยช่วยให้การขับง่ายยิ่งขึ้น ด้วยการจับอาการว่ารถจะเกิดอาการ Oversteer หรือ Understeer โดยระบบจะสั่งการส่งกำลังหรือเบรกไปยังล้อที่มีอาการลื่น เพื่อรักษาเสถียรภาพของรถให้มั่นคงตลอดเวลานั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่กิฟต์กับรถ BMW X1 คันนี้คะพี่
โอ้โห บอกเลยนะคะว่าล้ำสมัยมีสไตล์โดดเด่นมากๆในเรื่องทัศนวิสัยนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนใครนะคะ ถ้าอยากทดลองขับนะคะ หรือว่าอยากจะเข้ามาชมรถจริงๆนะคะ เข้ามาได้ที่ OPENROAD นะคะ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์นะคะ เวลากี่โมงดีคะพี่
8:30 ถึง 5:30 จ้า
โอเคค่ะ วันนี้หนูกับพี่กิฟต์นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย